สวัสดีครับวันนี้มีเมนูกับแกล้มนะครับ จะมาทำผัดเผ็ดหมูป่านะครับ วัตถุดิบก็มีนะครับ อันนี้หมูป่ายังไม่ได้หั่น พริกแกงเผ็ดแล้วก็ อันนี้ก็เรียกว่า กระชาย พริกสด พริกไทยอ่อน แล้วก็ ใบกระเพรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่น หมูป่าก่อนนะครับ หั่นเป็นชิ้นพอดีครับนะครับ นะครับเราก็มาหั่น เครื่องปรุงนะครับใช้ ซีอิ๊วขาวผมจะปรุงน้ำไปด้วยนะครับ ซีอิ๊วขาวประมาณ2ช้อน แล้วก็ ซอสหอยนางรม1ช้อน แล้วก็ ผงชูรส นิดนึง อันนี้ผงปรุงรสรสดีนะครับ ใช้ประมาณ1ช้อนชา แล้วก็ น้ำตาล นิดหน่อย ลืมใส่น้ำปลานะ น้ำปลาก็ ใส่1ช้อน แก่เท้าจะตก นะครับ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็เอา พริกแกงมาผัดนะครับ แล้วก็ใส่หมูลงไป เติมน้ำนิดหน่อยครับ นี่นะครับ เติมอสุราลงไป แก้คาว จากนั้นก็ ทิ้งไว้สักครู่นะครับให้ หมูมันเปื่อยเพราะว่าหมูป่ามันจะเหนียวเหนียวหน่อย ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง ผ่านไป10 นาทีนะครับเราก็สิมาปรุงเครื่องครับ อันนี้คือน้ำซอสผัดที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปเลย แบบนี้สะดวกดีครับ ปรุงน้ำผัดไว้ก่อน จากนั้นนะครับเราก็ใส่ เครื่องเทศลงไปครับ พริกไทย ไทยอ่อน กระชาย ใส่เยอะๆเลยครับ อร่อย แล้วก็ พริกสด จากนั้นนะครับเราก็ใส่ใบกระเพราลงไป นี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยครับ ปิดแก๊สได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผัดเผ็ดหมูป่า